ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
โชว์กล้ามโชว์กล้าม
Men's Health อีกแล้ว ก็แต่ว่าคราวนี้เราไปถ่ายที่เยอรมันครับ
โอ้
อันนี้คุณไปมายังครับยังครับยัง
ถอดเสื้อไหมถอดเสื้อไหมฉันอยากรู้
ฮะ
ถอดเสื้อไหม
คงไม่มั้งเพราะว่า มันถอดไปแล้วแต่มันก็ต้องโชว์อยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าโชว์ล่างหรือบนไง
แต่ไปไกลขนาดนั้น
ไปไกลไปไกลครับ
ต้องโชว์บ้างนะ
ไปกับพี่คริสชาคริส ไป
โชว์กันสองคน
ไม่แน่ใจ
เอาไปถ่ายกันสองคน
ถ่ายกันคู่ถ่ายคนละเล่มไปทีเดียวก็ไปด้วยกันไปพักผ่อนด้วยครับ
แต่ถ้าไปไกลขนาดนั้นมันไม่จัดเต็มมันก็แปลกๆนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่เพราะว่าจริงๆแล้วพี่นิวเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเหมือนกันนั่นเขาก็ไปถ่ายมาก็ได้ข่าวว่าจัดเต็มเหมือนกัน ผมเวียร์ก็ต้องน่าจะ
ได้ถามทีมงานด้วยว่าเป็น
เต็ม
อะไรยังไงเต็มนี่คือเต็มขนาดไหนพี่เวียร์ที่บอกจะเต็ม
ไม่รู้เหมือนกันก็
เรียกว่าต้องฮือฮาไหม
เอาว่าไม่ Men's Health ก็คือมันออกแนวสุขภาพนะมันก็ไม่ได้แบบ คงไม่มีทางใส่กางเกงในหรือว่าอะไรแน่นอนเพราะอากาศหนาวด้วยที่นู่นประมาณสัก10น่าจะแบบ รัดๆโชว์กล้ามแขน
ใส่เสื้อแล้วกระชากขึ้นมาก
ล้ามขาด้วยนะต้องมีกล้ามขาบ้างครับ
ใส่เสื้อแล้วกระชากอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องมีแหละ ผมว่าต้องมีแหละ ถ่ายเดียว
ถ่ายเดียว
ถ่ายเดียวสองเล่ม
มั่นใจรูปร่างตัวเองขนาดไหนไปถ่ายฟิตขนาดไหนงั้น
ก็เห็นเขาบอกว่าไม่ต้องฟิตอะไรมากเพราะว่าแบบคงไม่ได้แบบให้แบบโชว์แบบถอดหมดอะไรเงี้ย
เหมือนอย่างครั้งแรกที่ถ่าย
ใช่แค่แบบขอให้เล่นไหลแล้วก็กล้ามแน่นๆพอ
แน่นแล้วหรือยังคะ
อีกนิดนึงอีก2 วันอีก2 วัน
ไม่เชื่อต้องพิสูจน์
จะเดินทางไปวันไหนอะไรยังไงครับ
19ครับถึง24
ว้าไปหลายวันอยู่
5 วันประมาณนั้น
โอ้ยพักผ่อนเหรอ
พักผ่อนด้วยครับ
แล้วอย่างนี้น้องเบลล่าจะคิดถึงหรือเปล่าไปหลายวันเนี่ย
คงไม่แหละฮะโอ้โหเร็วเข้ามาเก่งเนาะ เก่งจัง
ไม่ต้องแล้วยังไง
ละครบ่วงบาปก็ดี
น้องบอกว่าช่วงนี้ห่างกัน
ห่างกัน
ก็แบบถ่ายละครอะนะ ก็คุยบ้างอะครับแต่ก็ติดต่อกันปกติแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอเพราะว่า ผมเองก็ช่วงนี้นักสู้มหากาฬใกล้จะ on air แล้วเหมือนเขาเพิ่มมาเป็น18 ตอน แล้วแบบบู๊วันหนึ่งถ่ายได้แบบไม่ถึง10 ซีนเนี่ย เป็นอะไรที่แบบโอ้โหละครบู๊ช่วงนี้ขอพักก่อนนะ
ค่ะ
อย่างนี้ตัวห่างกันแต่ว่าความสัมพันธ์มันห่างกันตามตัว
ไม่หรอกครับก็คุยกันปกติไม่มีอะไรครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แสดงว่า แสดงว่าสถานะเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมไม่มีปัญหาตั้งแต่แรกที่เคยถามว่าเหมือนเดิม
ไม่แต่หลาย ๆ คนมองว่าเอ๊ะความรักกับเวียร์กับน้องเบลล่าปิด job คลิกกันไม่ลงตัว ห่างเลย
ก็รอดู
เราดูนั้นมันมีโอกาส
มีโอกาส
คืออะไรครับมีโอกาสอะไรครับ
จะเลื่อน
ก็คงมีแหละก็เพราะว่ามันก็แบบค่อยๆคุยไปเรื่อยๆแต่ว่า แล้วแต่ช่วงอะฮะ ช่วงนี้เราแบบมีงานแล้วก็ทำงานไปก่อน ถามว่าคุยไหมก็คุยน้องก็น่ารัก
แต่ยังไม่ปิด job
ยังโอ้โห
ยังไม่ปิด job นะ
อะไรคือปิด job
แต่ที่พี่เวียร์ให้สถานะน้องเบลล่าว่าเป็นได้แค่น้องอะไรเงี้ยน้องเขาเลยน้อยใจอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอก
แต่ว่าตอนนี้กำลังเรา
เป็นคู่จิ้นกับเจมส์ล่ะเราว่ายังไงบ้างหลายคนแบบว่า
ก็มันก็คงไม่ต่างกับตอนที่เราเล่นละครแล้วมีคู่จิ้นเหมือนกันกับน้องมินกับใหม่มันก็ซึ่งเป็นแบบ ซึ่งผมถือว่าประสบความสำเร็จในละครนั่นคือ สิ่งที่เราดีใจหลังจากเราทำงานเวลาแบบเราเล่นเราแบบ ถ้ามันแบบเล่นแล้วมันไม่โดนมันก็แบบคนดูก็จะแบบไม่ดูแล้วอ่ะมันก็ต้องแบบแสดงว่าน้องกับน้องเจมส์ก็คงเล่นได้ดีครับ
แต่เราไม่ได้รู้สึกแบบจิ๊ดนิดนึงอะไรอย่างงี้ไหมล่ะ
ไม่หรอกเพราะว่าเราเองก็ พอกัน
ไม่พอจิ้นแล้วก็จะเชียร์ออกนอกจอว่าต้องอะไรอย่างงี้ไงเรา
ก็ไม่หรอกครับไม่ ก็ เรื่องปกติครับ
พี่เวียร์กลัวว่าไกลกันแล้วความสัมพันธ์มันจะแบบไม่คืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยพี่หรืออาจจะลดลงอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่หรอกนะไม่หรอกเพราะว่ามันแบบโตแล้วอ่ะเราก็จริงๆมันไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลาคือเรามีโอกาสได้ โทรคุยกันบ้างเจอกันบ้างก็พอแล้วครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังคุยกับเบลล่าคนเดียวเท่านั้น
ก็คนเดียวฮะ
แต่หลายคนก็มองอีกว่า ไม่คลิกกับเบลล่ายูเทิร์นมาหา
อ๋ออันนี้เพิ่งโดนแซวเมื่อเช้าพี่บ๊วยเขาแวะมาที่บ้านพอดีเพิ่งไปอ่านข่าวมามีข่าวแกด้วยบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรพี่พอดี ลงอินสตาแกรมแล้วแบบแล้วก็แบบ ช่วงนี้น้องแบบน้องในกลุ่มอีกคนนึงนะที่ไม่ใช่กิฟต์อ่ะก็แบบ เศร้าๆอะไรเงี้ยก็แบบมีให้กำลังใจกันไปแล้วเลยแบบรักอะไรเงี้ยก็คือแบบเรารักเพื่อนทุกคนน้องๆทุกคนนะแค่นี้ก็คนก็เลยตีความกันไปแต่ว่าจริงๆแล้ว
เขาตีความ
ไม่มีอะไร
แบบว่าบอกรักอะไรอย่างงี้
อ๋อใช่ซึ่งจริงไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไร
แต่ไม่กลัว
คือรักแบบพี่น้องทุกคน
ไม่กลัวครับเพราะสนิทกันมากไม่ต้องห่วงอะไรเรื่องนี้คือแบบผมสนิทกันจริงๆ
โอ้เวียตอบชิลนะนี่
ทำไม
เวียตอบชิล
ชิล
เพราะมันไม่มีอะไร
ใช่ใช่
แสดงว่าเวียรักบอกว่าพี่เวียรักพี่น้องทุกคน
อะไร
แสดงว่าพี่เวียรักพี่น้องและห่วงใยทุกคนที่มีปัญหา
ห่วงใยทุกคนที่มีปัญหาอยู่นะครับผม
แต่กิฟนี่ไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม
กิฟไม่มีปัญหานะครับกิฟก็ happy ดีครับ
ทุ
กคน happy หมด
ทุกคน happy น่าขอถามถึงเรื่องข่าวแบบไม่ค่อยดีกับเวียบ้าง
ได้ครับ
ว่าไปโดนลอกคราบเมาปิ้นตรงหน้าโรงแรมตอนไปเที่ยวทริปเมืองจีน
อ๋อไม่มี
ข่าวลงว่าอย่างนั้น
ก็ถ้ามีรูปก็ ก็เอามาดูสิเพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้วคืออย่างมากก็แค่แบบ
อ่า
ก็กินกันสังสรรค์ปกติ
อ่า
เราไปถึงที่นู่นแล้วอากาศเย็นขนาดนั้น
เออ
จะให้นอนเฉยๆก็คงไม่ได้หรอก
เออแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเมาปิ้นตามที่บอกว่าโอ๊ยโดนลอกคราบด้วย
ผมไม่มีใครจะมาลอกคราบผม
ใครจะกล้าใช่ไหม
ใครจะกล้าเราไปกันหลายคนแก๊งมอเตอร์ไซค์น่ากลัวจะตาย
เออ เออไม่มีแน่นอน
ไม่มี
จริงๆทริปนี้มันมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมพี่เวียแบบมีคนลอก
ไม่มีครับไม่มีเพราะพวกเรานี้แบบไปกันเป็นแบบอุ้ยมีผู้ใหญ่ที่เขาคอยดูแลทุกอย่าง
อืม
เส้นทางที่ไปเรายังขึ้นมอเตอร์เวย์ได้อะ
เออ
เอางี้แล้วกันมอเตอร์ไซค์อะ
ปกติเราไปอย่างนี้ก็คือไม่ค่อยดื่มกันอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องใช้
เออ
ใช่ครับ
เวลาขับขี่เยอะ
มันห้ามอยู่แล้วเพราะว่า
อ่า
คือขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม
ถ้าดื่มแล้วเกิดล้มมานี่แบบ
เออ
เขาย่ำยีนะ <laughs> เขาเหยียบอีกนะ
เออเออเออถูก
เขาไม่แบบเฮ้ยช่วยนะคือเราต้องดูแลตัวเองด้วยครับ
อ่านะ
อ๋อแสดงว่าพี่เวียก็ห่วงความปลอดภัยตัวเองอยู่เหมือนกัน
ไม่มี ใช่ครับ
แต่ว่า
อ่า
ครับ
เห็นบอกว่าภูมิใจกับทริปนี้มากเพราะว่าเวลาไปทริปนี้แล้วมันดูเหมือนเราได้ไปตามความฝัน
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะมีไปอีกเรื่อยๆเลยครับ
เออนะ
มีรายการไหนอยากไปอยากตามบอกนะครับ
บอกนี่ไงดาวกระจายอยากไปไปปะ
ครับ เออ
จริงป่ะ
เออ
จริง
งั้น
ฉันฝากจองเลยนะ
อ่ะงั้น ยังไงโอ้ตายแล้วเอาแย่งกันกลางโทรศัพท์ แล้วอย่างนี้ทริปหน้าจะไปไหนครับพี่เวียได้เคาะกันยังครับ
เออ
เวียดนามครับ
อ๋อเวียดนามไปช่วงไหนอะไรยังไงครับพี่
เออ
ซาปาไปช่วงประมาณพฤศจิครับพฤศจิกาธันวา
อืม
โอ้ยหน้าหนาวหน้าหนาว
อ่ะ
ว้า
โอ้นั่นน่ะเออต้องมีสาวนะต้องมีสาวนะ
ฮะ ทริปนี้เหรอ คงยังอ่ะ
อ่า
ชวนเบลล่ายังครับชวนเบลล่ายัง
ยังไม่ได้ชวนน้องน่าจะมีลูกทาสป่ะไม่แน่ใจ
โอ้น่ารู้รู้อีกว่าเขาเล่นอะไร
ผมเป็นพี่สนิทเคนครับ
อ่า ภูมิ
เออภูมิมันโม้ทุกวันว่ามันเพิ่งไปถ่ายฉากอะไรบู๊ต่อยมวย
อ๋อ
ชายาเนี่ยครับอ่ะ
แล้วทำไมต้องโม้ใส่เวียล่ะคะ
เออเขามีบับบับเลยไหม
ก็เขาคงแบบคิดว่าแบบผมมีข่าวอยู่ก็เลยมาบับผมมั้ง
เออ อ่า
แล้วเรากลัวไหมว่าเขาจะบับอะไรยังไงเขาจะมี something อย่างเงี้ย
ไปฮะ
ไม่ไม่กล้าไม่กล้านะ
ไม่กลัวไม่กล้าหรอกไม่กล้า
เคนไม่กล้าหรอก
เราฝากให้เคนดูแลไหมครับ
ไม่กล้า ไม่เลยครับน้องมีคนดูแลอยู่แล้ว
อ่านั่นนั่นแน่
หมายถึงเราเองใช่ไหมดูแล
ไปดูเหงื่อดูเหงื่อ
เรา เราดูแลใจน้องหรือเปล่า
เออ ก็ดูแลไหมเหรอ
ดูแลใจน้องไหม
ก็บ้างก็คือบางทีแบบก็มีคุยกันปกตินะแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้มีอะไรมาปรึกษาเยอะเพราะว่าผู้จัดการน้องก็ค่อนข้างที่จะดูแลดีพลอยแพรเองก็ดูแลดีอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้แบบมีเรื่องส่วนใหญ่จะคุยเรื่องแบบ
อืม อืม
สารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยมากกว่าแบบทำอะไรยังไงมีงานอะไรเงี้ย
เออ รู้หมดเลยเนาะว่าผู้จัดการน้องคือใคร
รู้สิก็
เล่นกับใครบ้าง
ทุกคนอยู่กับผมมาก่อนทุกคน
อ่า
เฮ้ยผมอยู่มาก่อนนะ
โอ้ย
เออ
ผมต้องรู้ทุกเรื่องสิ
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย
เออโอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตก
แต่อากาศร้อน
แล้วโดนพี่แมนแซวบนเวทีเป็นไงบ้าง
ก็ปกตินะครับ
อืม
เขาก็แซวทุกคนเจอใครเขาก็แซวฮะช่องสาม
ชินแล้วใช่ไหมครับหรือยังไง
เออแซวกลางเวทีเลยนะ
ครับเฉยๆครับ
แล้วชอบไหมนางงามสีสยามเนี่ย
ได้ดูครั้งเดียวเอง
อ่า
จะถามอีกนานไหมเนี่ย
โอเค
พี่เดี่ยวก็รออยู่หรือเปล่า
จบแล้วจบแล้วจบแล้วโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว